เราดำเนินกิจการมาแล้ว เก้า ปี ณ ปัจจุบันนี้เรามีทั้ง freight forwarder ที่สามารถจะจองเรือจองแอร์แล้วก็ทางรถยนต์ แล้วก็มีดำเนินพิธีการเคลียร์ด้านศุลกากร แล้วก็ดำเนินพิธีการด้านใบอนุญาตต่างๆ มีรถขนส่ง เป็นของเราเองนะครับ วิ่งทั้งในประเทศและผ่านแดนไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรมาเลเซีย วันนี้ที่เรามาเรามาขอทุนก็คือ สิบ ล้านบาท นะครับแลกกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประกอบการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วยบอกเป็นตัวเลขได้ไหม
ของปีนี้อันนี้เฉพาะเงิน profit อย่างเดียวนะครับยังไม่ได้หักรายได้ ออยู่ประมาณ แปดสิบ ล้าน
ยังไม่ได้หักรายจ่ายสิ
อันอันนั้นเรียกว่ายังไม่หักค่าใช้จ่าย
ยังไม่หักค่าใช้จ่าย
โอเครายได้แปดสิบล้านยังไม่หัก
ยังไม่หักรายได้
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายโอเคครับผม
แล้วปีที่แล้วหักรายจ่ายแล้วเป็นยังไงครับ
หักรายจ่ายได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้าน
หักภาษียังครับ
ยังครับ
แล้วเสียภาษีเท่าไหร่ฮะโทษที
เสียภาษีอยู่ล้านกว่าเกือบล้านนะครับ
อ่าถ้าเสียภาษีล้านกว่าแสดงว่าเรามีกำไรสี่ล้านไม่ใช่ยี่สิบล้าน
ยี่สิบเจ็ดล้านแล้วเสียภาษีล้านกว่าได้ยังไง
คืออันนี้ผมผมไม่ทราบเหมือนกันฮะเพราะว่าพอดีผมดูจากยอดปิดงบ
เป็นเจ้าของเองไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเจ้าของเองครับ
แล้วแล้วคุณไม่ทราบงบดุล ว่ากำไรเท่าไหร่เสียภาษีเท่าไหร่ได้ยังไง
คือเรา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 ได้ดูแหละครับแต่ว่า
ลองแบ่งที่มาของรายได้ให้ให้ทราบนะฮะว่ามาจากกลุ่มไหนกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับ
ที่มาแหล่งรายได้เราก็จะได้จากหนึ่ง ก็มีหนึ่งขนส่งสอง shipping สาม packing แล้วก็สี่ service charge จาก วิ่งใบอนุญาตเช่นกรมโรงงานอยมกอะไรพวกนี้ครับ
ขอสัดส่วนรายได้ได้ไหมครับ
เราได้จาก shipping เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากรถเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ packing
ลองไล่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทุนจดทะเบียนเท่าไหร่สินทรัพย์มีอยู่เท่าไหร่มีหนี้ไหม
ตอนนี้เราจดทะเบียนอยู่หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
นะครับ สินทรัพย์เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณคร่าวๆน่าจะสี่สิบกว่าล้าน
สี่สิบล้านเป็นอะไรบ้างครับ
ใช่ครับมีทั้งรถแล้วก็ตึกเครื่องใช้สำนักงานอ่าแล้วก็มีที่ดินของบริษัท
รถนี่มีทั้งหมดกี่คันคะรถที่เป็นของเราเอง
รถณปัจจุบันนี้บริษัทเรามีอยู่แปดคันครับ
นอกเหนือจากแปดคันไม่มีแบบ outsource ที่เวลา
มีครับมีครับ
network ด้วยถูกไหมคะ
มีครับ
ไม่มีหนี้สิน
อ่าหนี้สินเรามีอยู่ไม่เกินล้านครับ
เราไม่ปิดไปเลยอะแค่ล้านเดียว
คือเขาบอกว่าให้ทำเป็นเครดิต
แล้วก็เงินที่ขอไปลงทุนเนี่ยจะเอาไปทำเรื่องอะไรครับ
จริงๆเรายังขาดเรื่องของโกดังหรือ warehouse ที่เก็บของ
ถ้ากำไรปีละยี่สิบเจ็ดล้านจริงๆใช้กำไรขยาย
เออ
warehouse ได้เลย
ใช่
เราขยายในเรื่องของรถไปแล้วอะครับเราซื้อรถใหม่ของปีที่แล้ว
มาใช้เงินสดเลยใช่ไหม
ใช่ครับที่เราต้องซื้อเงินสดเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราข้ามแดนอะฮะรถติดไฟแนนซ์ข้ามไม่ได้
ทำโกดังสิบล้านนี่มันเฉพาะแค่ค่าที่ดินก็ไม่พอแล้วมั้งคะ
เรามีเรามีที่แล้วครับทับฉากครับ
เอาเรามีที่มีที่ประมาณกี่ไร่คะ
ประมาณไร่หนึ่งครับ
มีทรัพย์สินเป็นรถประมาณเท่าไหร่นะคะมูลค่าที่ซื้อไปประมาณกี่ล้าน
มูลค่าคันหนึ่งประมาณห้าล้านครับ
ห้าล้านห้าล้านแปดห้าสี่สิบก็สี่สิบล้านแล้วนะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างที่คุณบอกจริงๆอ่ะไอ้มูลค่าที่คุณเสนอมานี่มันถูกมากนะ
ครับ
คุณเข้าใจใช่ไหม
ครับ
ก็ร้อยล้านนะฮะหนึ่งร้อยล้านนะ
ครับ ใช่ใช่แต่ว่าเขามีไม่มีหนี้ไงแล้วเขามีทรัพย์สินอยู่สี่สิบล้านแล้วกำไรปีละสามสิบล้านป่ะครับมีกี้บอก
ก็มูลค่าหนึ่งร้อย
ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านครับ
กำไรยี่สิบเจ็ดล้านนะหมายถึงว่าพี
ปีนี้ครึ่ง
อี สามเท่าแล้วมี asset ใช่ไหม
เออ
เออ
เรา
แล้ว
ช่วยเหลือ
ต้องการ
ทำไมถึงต้องมาระดมทุนด้วยกำลังงงอยู่ว่า
เออ
อ่า
มันกินกับบริษัทยอดขายเติบโตอยู่ใช่ไหมครับไม่ได้ไม่ได้ลดปีเติบโตกันปีนี้คาดว่าจะขายได้เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับเติบโตครับไม่ไม่มีขาดทุนเลย ถ้าพูดถึงรวมทั้งหมดนะครับยังไม่ได้หักกำไรนะครับน่าจะร้อยกว่า
หักค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายก็
ยังไม่หักค่าใช้จ่าย
ผมว่าคุณมีปัญหาตรงนี้แหละที่จะทำให้คุยกันไม่รู้เรื่อง
เออที่
อย่าเอากำไรไปหักกำไรเก็บไว้เออแต่ว่ารายได้เออรายได้
คือเราเลยเราเลยไม่มั่นใจเรื่องตัวเลขนะคือ
เลยไม่แน่ใจว่ายี่สิบเจ็ดปีนี้คิดว่ารายได้เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ครับ
ยังต่อ
คิดว่ากำไรเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
มีคนที่ดูเรื่องบัญชีเรื่องเอ่อ finance เต็มๆมีไหมครับมีไหม
เออมีซี เอฟ โอ หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใครใครดูครับ
มี ผมดูคนเดียวครับ
โอ้คุณต้องการ ซี เอฟ โอ มากเลย
จากเรื่องของเงินที่จะไปทำขยาย warehouse ต้องการอะไรความเชี่ยวชาญอะไรจาก Shark ไหมครับที่
เราต้องการ ลดเพิ่มครับเพราะปัจจุบันนี้
ไม่พอ
ขนส่งเราไม่พอครับ
อืม
แล้วคุณไม่มีหนี้ทำไมคุณถึงไม่ไปเปิดวงเงินมาซื้อคุณคุณสามารถกู้ได้สบายๆด้วยสิ่งที่คุณเล่ามาเนี่ย
เราเราไม่ต้องการเป็นหนี้ครับครับ
ไอ้ธุรกิจนี้เริ่มมากี่ปีนะครับ
ธุรกิจเริ่มมาเก้าปีครับ
เก้าปีกำไรทุกปี
ครับ กำไรทุกปีครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาดีกว่าอยากรู้เลยครับผม
ผมเป็น shipping ครับทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับไม่ได้มีความรู้ครับจบม หก
โอ้สุดยอด
แล้วก็มาเปิดกิจการเป็นของตัวเองเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ ใช้ประสบการณ์จากตัวเองล้วนๆไม่ได้มีอย่างอื่นเลยครับ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน